วันนี้แมวน้อยนักทรัพย์นะคะ จะมาไขข้อข้องใจนะคะ ให้กับข้าราชการครูหลาย ๆ ท่าน ที่ยังมีความงงและสงสัยว่าตัวเองนะคะ จะสามารถขอยื่นหรือขอมีวิทยาฐานะได้เมื่อไหร่นะคะ และควรยื่นตามประกาศหลักเกณฑ์ไหนดีเหมียวได้สรุปหัวข้อหลักๆ ให้นะคะ ให้ข้าราชการครูหลาย ๆ ท่านดูว่าตัวเองอยู่ช่วงระยะเวลาการดำรงตำแหน่งช่วงไหนนะคะ และใช้เกณฑ์ไหนได้ตามนี้ค่ะสำหรับเกณฑ์ฉบับปี หกสิบเอ็ด นะคะ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม หกสิบเอ็ด เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นข้าราชการครูที่ดำรงตำแหน่งอยู่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสิบ ถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม หกสิบเอ็ด นะคะ ให้ยื่นแบบ พี เอ ผสมค่ะ โดยใช้ พี เอ รอบปีงบประมาณ หกสิบหก คือเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม หกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน หกสิบหก นะคะ ยื่นรวมกับแบบรายงานผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ย้อนหลัง สอง ปี ของประกาศฉบับปี ห้าสิบ นะคะ หรือวทสองสำหรับครูชำนาญการ หรือวทสองทับหนึ่งสำหรับครูชำนาญการพิเศษ ยื่นรวมกันเมื่อคุณมีคุณสมบัติครบ สี่ ปีแล้วนะคะ โดยเริ่มยื่นได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสิบหก นี้เป็นต้นไปค่ะ ซึ่งหากข้าราชการครูท่านใดนะคะ ที่ใช้แบบวทสองหรือแบบวทสองทับหนึ่งของฉบับปี ห้าสิบ มายื่นประเมิน จะต้องผ่านเกณฑ์การประเมินจากคณะกรรมการประเมิน พี เอ ที่นายกอบทได้แต่งตั้งไปแล้วนะคะ เป็นผู้ประเมินค่ะ สำหรับข้าราชการครูที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสิบ นะคะ ให้คุณยื่นตามประกาศหลักเกณฑ์ฉบับปี ห้าสิบ หรือที่หลายๆคนเรียกว่าวสิบเจ็ด นะคะ ได้เพียวๆเลยค่ะ โดยเริ่มยื่นได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสิบหก นี้เป็นต้นไปนะคะ และข้าราชการครูนะคะ ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสิบ และไม่ได้ดำเนินการประเมินทั้งปี ห้าสิบ และปี หกสิบเอ็ด มาเลย ก็จะใช้เกณฑ์ พี เอ ลูกผสมเหมือนกันนะคะ โดยใช้ พี เอ ปี หกสิบหก นะคะ คือ หนึ่ง ตุลาหกห้า ถึง สามสิบ กันยายน หกหก รวมกับแบบรายงานผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ หรือแบบวทสอง หรือแบบวทสองทับหนึ่ง ตามประกาศฉบับปี ห้าสิบ นะคะ รวมกัน และยื่นได้ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาหกหก นี้เป็นต้นไปค่ะสำหรับครูที่ดำรงตำแหน่งอยู่ระหว่างวันที่ สิบ พฤษภาคม หกสิบเอ็ด ถึง สามสิบ กันยายน หกสี่ นะคะ และไม่ได้ดำเนินการประเมินตามประกาศหลักเกณฑ์ฉบับปี ห้าสิบ และฉบับปี หกสิบเอ็ด มาเลย จะดำเนินการได้อย่างไร เมื่อคุณมีคุณสมบัติครบ สี่ ปีแล้วนะคะ ให้คุณยื่นเอกสารหลักฐานนะคะ เป็นแบบ พี เอ หนึ่ง รอบนะคะ แล้วก็รวมกับแบบรายงานผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่นะคะ หรือวทสอง หรือวทสองทับหนึ่ง ของฉบับปี ห้าสิบ นะคะ และเมื่อครบ สี่ ปีให้คุณยื่นได้เลย ซึ่งจะครบกำหนดยื่นได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกหก นี้เป็นต้นไปค่ะ และสำหรับข้าราชการครูนะคะ ที่ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม หกหนึ่ง ถึง สามสิบ กันยายน หกสี่ นั้น ได้ผ่านการประเมินนะคะ ตามหลักเกณฑ์ฉบับปี หกหนึ่ง มาแล้ว จะดำเนินการอย่างไร เคสนี้นะคะ ให้ใช้ พี เอ ปี หกหก นะคะ รวมกับแบบวทสองนะคะ เป็นรายงานผลนะคะ แต่ละปีการศึกษานะคะจำนวน สอง ปีการศึกษานะคะ มารวมกันเมื่อครบ สี่ ปีแล้วยื่นได้เลยนะคะ ซึ่งจะมีครบกำหนดยื่นได้ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม หกหก นี้เป็นต้นไปค่ะ และสำหรับข้าราชการครูที่ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกห้า นี้เป็นต้นไปนะคะ ต้องใช้ พี เอ เพียวๆนะคะทุกคน เพราะคุณสมบัติของคุณจะครบถ้วนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกเก้า เป็นต้นไปนะคะ ตามประกาศหลักเกณฑ์ได้ระบุไว้ว่าข้าราชการครูที่มีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะยื่นขอการประเมินตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป ให้ยื่นตามประกาศหลักเกณฑ์ พี เอ เท่านั้นค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ฟังแล้วเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไง คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ปรับปรุงนะคะ และนำความรู้ดีๆมาแบ่งปันอีก และขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่กดหัวใจและกดติดตามให้เหมียวๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ